สวัสดีค่ะ มาพบกับครัวหรรษานะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำฟักทองแกงบวชกันค่ะ อย่างแรกนะคะเราก็จะใส่หัวกะทิลงไปค่ะ น้ำเปล่าค่ะ แล้วก็เปิดเตานะคะ ใส่น้ำตาลปี๊บค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ เกลือนิดนึงค่ะ เราก็จะคนจนน้ำตาลละลายหมดนะคะ พอน้ำตาลละลายหมดแล้วนะคะ เราก็จะใส่ฟักทองลงไปเลยค่ะ เราจะทำแบบง่ายๆนะคะ ไม่ได้แช่น้ำปูนใสค่ะ เราก็จะต้มเขานะคะ ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ ฟักทองของเราก็สุกแล้วนะคะ นี่ค่ะ ค่ะ สำหรับฟักทองแกงบวชนะคะ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจค่ะ สำหรับวันนี้ครัวหรรษาขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ